ถ้าแม่น้องแตงโมไม่ยกเลิกการเป็นทนายของนายเดชา แล้วนายทนายเดชาจำเป็นต้องส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยคืนมาให้แม่น้องแตงโมเราก็ยังมาไม่ถึงวันนี้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แม่น้องแตงโมก็รู้อยู่แล้วว่าลูกสาวตัวเองถูกฆ่าตาย และผมก็ฟันธงกับพี่น้องได้ว่าแตงโมถูกฆาตกรรมแน่นอนที่สุด ผมรู้สึกมันผิดปกติมาก คนอย่างเช่นพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้ชมครับแม่งมาคุมคดีแตงโมเองเลย ถ้ามันเป็นเรื่องกรณีตกน้ำตายทำไมต้องมาคุมเอง ตำรวจท้องที่ก็สามารถทำได้ แต่สุวัฒน์แจ้งสุขเข้ามาเพื่อกำกับ ว่าผลมันออกมาอย่างนี้งี้นะ แสดงว่าสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกำลังปกป้องใครอยู่ใช่ไม่ใช่ ผมจะพูดเรื่องแตงโมสักนิดหนึ่ง เรื่องน้องแตงโมนั้นเนี่ย อาจารย์ปานเทพหมอธวัชชัยคุณเอกราช หลายคนแอบทำงานอย่างเงียบๆ เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว เจ็ดแปดเดือนแล้ว หลายคนก็มา ถามถึง การถามถึงเนี่ยมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือเป็นห่วงเป็นใยว่าไปถึงไหนแล้วคะอาจารย์ไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์ เราจะรอนะให้กำลังใจ อีกประเภทหนึ่งคือแดกดันแซะ ไหนแน่จริงทีแตงโมแล้วดังทำนู่นทำนี่แล้วเงียบหายไปแล้วมีอะไรไหม คือไอ้พวกที่แซะเนี่ยเป็นพวกที่ไร้สาระไม่น่าจะมาสนใจเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ผมจำเป็นต้องพูดให้ฟัง ว่าสันดานคนไทยและสันดานคนที่ไม่ชอบพวกเรา ในเรื่องอื่น ก็เลยเอาเรื่องแตงโมมาแซะว่าไม่ทำงานนะ พวกคุณเนี่ยไม่รู้หรอกว่าอาจารย์ปานเทพและพวกผมเนี่ยทำงานไม่หยุดเลยแม้แต่นิดเดียว หมอธวัชชัยก็ทำงานไม่หยุดคุณเอกราชก็ทำงานไม่หยุด จนกระทั่งเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอาจารย์ปานเทพเปิดแถลงข่าวผมยังไปนั่งฟังเลย นะฮะเอารูปผมขึ้นมาดูก็ได้รูปเก่าๆท่านผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างผมไปนั่งฟัง ปรากฏในการแถลงครั้งนั้นของอาจารย์ปานเทพนั้นคือข้อมูล ที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว ทางวิทยาศาสตร์ นี่ครับท่านผู้ชมครับผมก็ไปนั่งฟัง นะฮะ <coughs> ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ข้อมูลทุกอย่างข้อมูลเรื่อง จี พี เอส ข้อมูลเรื่องบาดแผล ข้อมูลโน่นข้อมูลนี่ สรุปง่ายๆเดี๋ยวผมจะสรุปตอนจบให้ เสร็จแล้วอาจารย์ปานเทพหมอธวัชชัยและอาจารย์คมสัน ตลอดจนคุณเอกราช และคุณน้ำหอมซึ่งเป็นทนายความของสำนักงานทนายความอรุณอมรินทร์มาร่วม เขียน <coughs> คำร้องเรียน หนาขนาดนี้ การเขียนคำร้องเรียนของเขาด้วยข้อมูลที่ใหม่มานั้นใช้เวลา ทั้งวันทั้งคืนอาจารย์ปานเทพและทีมงานไม่ได้นอนเลยผมจำได้ เพื่อให้ทัน แล้วเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยเขาเอา หนังสือเล่มนี้ไปยื่นให้กับตัวแทนของ ดี เอส ไอ ที่รับเรื่องนี้ต่อไป ข้อมูลอันใหม่นี้ ถ้า ดี เอส ไอ ไม่โดนอิทธิพลมืด มาบีบบังคับ เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ย ดี เอส ไอ สามารถดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดจนอัยการจังหวัดนนทบุรี ข้อหาพิจารณาสืบสวนสอบสวนในทิศทางที่ไม่ชอบ นะฮะ อันนี้ร้ายแรงมากเพราะอะไรมั้ย ผมสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันไม่ต้องไปอ่านข้อมูลง่ายๆทั้งหมดนี้เนี่ยมันพิสูจน์ได้ชัดว่า ข้อมูลอันนี้พิสูจน์ได้ชัดว่า หนึ่งแตงโมนั้นไม่ได้ตกน้ำตาย สองแตงโมนั้นถูกฆ่าตาย นี่ผมยืนยันเลยว่าที่ผมฟันธงได้ฟันธงได้อย่างเต็มที่และผมไม่กลัวใครฟ้องด้วยเพราะผมมีข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วในมือผม เอาไปสู้ในศาลพวกคุณก็แพ้ เพราะพฤติกรรมของแผลพฤติกรรมของโน่นนี้นั้นมันพิสูจน์ชัดว่าแตงโมถูกฆ่าตายและแตงโมไม่ได้ถูกจมน้ำตายถูกฆ่าตายบนบก ในร่องน้ำ <coughs> เพราะว่าบาดแผล คนที่ตกน้ำตาย หัวเข่าจะช้ำได้ยังไง หัวเข่าแตงโมช้ำหมด ทั้งสองข้าง พิสูจน์อะไรไหมพิสูจน์ว่าแตงโมเนี่ย ถูกกดหัวลงไปในร่องน้ำ ซึ่งอยู่แถวๆวัดแถวนั้นผมจำชื่อวัดไม่ได้แล้วเอาละไม่เป็นไร แล้วแตงโมดิ้น ดิ้นรนเพื่อหลบก็คือเอาเข่าคลาน นะเข่าคลานเข่าถึงช้ำไง เข่าถึงช้ำ แล้วในที่สุดแล้วในการชันสูตรศพก็บอกว่าเห็นมีโคลนอยู่ในปอด แตงโมจมน้ำจมน้ำตายจะมีโคลนในปอดก็โดนกดน้ำในร่องน้ำระหว่างที่ดิ้นอยู่นั้น ต้องการหายใจก็เลยมีโคลนเข้ามาในปอด แค่นี้ก็พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าแตงโมถูกฆาตกรรม แต่เรื่องนี้ทั้งนิติศาสตร์ของนิติเวชของฝ่ายตำรวจหรือฝ่ายอัยการไม่ได้เอามาพิจารณาในสำนวนเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วทำไมเราถึงได้มา ที่เราได้มาก็เพราะว่าคุณแม่น้องแตงโมนั้น ตัดสินใจยกเลิก การว่าจ้างนายเดชา เป็นทนายความเขาก็เลยต้องส่งข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในมือเดชากลับมา เราเลยต้องรื้อข้อมูลทั้งหมดที่อยู่นั้นว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ได้ทำไม่มีอะไรบ้างที่ไม่ได้นำทางมีอะไรบ้างที่ละเลยไปเราก็เลยพบข้อมูลต่างๆเหล่านี้ แล้วแผลอาจารย์ไม่ได้พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยว่าแผลไม่ได้โดนใบพัดอย่างแน่นอนที่สุดแต่โดนของมีคมแทง นะ แทงตรงต้นขาข้างในเป็นรูอย่างชัดเจน ท่านผู้ชม เมื่อแตงโมไม่ได้จมน้ำตาย แต่แตงโมถูกฆ่าตายในร่องน้ำ ที่หายใจเอาโคลนเข้าไป หนีการฆ่าตายด้วยการดิ้นรนเพื่อจะคลานออกจากทุกกฎนี้ก็คลานไปก็เลยทำหัวเข่าชอกช้ำช้ำหมดเลยซึ่งมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของเราเองพิสูจน์ชัดว่าทำไมหัวเข่าทั้งสองข้างต้องช้ำ คำถามอยู่แล้วใครล่ะฆ่าตาย นะ คนที่อยู่บนเรือทั้งหมดเนี่ยต้องรับผิดชอบ ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นไปได้ มีหนำซ้ำแล้วเนี่ยอาจารย์เอกราชคุณเอกราชยังพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนเลยว่ารูปแตงโมกับรูปกระติกที่ถ่ายบนเรือนั้น มีการตกแต่งและตัดต่อที่แท้จริง คือไม่เคยมีแตงโมถ่ายกระติกเอารูปแตงโมมาใส่พิสูจน์ได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วหลักฐานที่ตำรวจมีไล่การสั่งฟ้องนั้นเป็นหลักฐานปลอมทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พวกเราทำให้ได้ เท่าที่พวกเราจะทำได้ ทำมาแค่นี้ก็พิสูจน์ชัดเจนแล้ว จำได้ไหมท่านผู้ชม ผมเคยพูดมานานแล้ว ผมเคยพูดมาบอกว่าเฮ้ย แม่งเป็นเรื่องตลกเว้ย ผมเป็นคนพูดคนแรกนะ คนแรกเลย พอข่าวแตงโมตกน้ำตายปังปั๊บ ผมรู้สึกมันผิดปกติมาก คนอย่างเช่นพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้ชมครับแม่งมาคุมคดีแตงโมเองเลย ถ้ามันเป็นเรื่องกรณีตกน้ำตายทำไมต้องมาคุมเอง ตำรวจท้องที่ก็สามารถทำได้ แต่สุวัฒน์แจ้งสุขเข้ามาเพื่อกำกับ ว่าผลมันออกมาอย่างนี้งี้นะ แสดงว่าสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกำลังปกป้องใครอยู่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชม คุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณยอมรับว่าอันนี้คือบาปที่สำคัญอยู่ในใจคุณ คุณตายเมื่อไหร่ผมไม่รู้นะแต่วันที่คุณตายนะคุณตายอย่างไม่สงบสุขอย่างแน่นอนที่สุด คุณบอกว่าไม่ได้ คดีตกน้ำตายธรรมดาคุณทำไมต้องมาคุมคดี มาคุมโดยผบตรเลยนะเนี่ยคำเป็นเล่นไป ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่านี่คือตราบาปในใจคุณคุณก็รู้อยู่ในใจคุณกำลังปกป้องใครอยู่ ผมไม่ต้องพูด นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า สำคัญมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ปานเทพส่งเรื่องส่งราวไป หา ดี เอส ไอ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะในแฟ้มปึกขนาดนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ชัดเจนมีรูปภาพถ่ายพิสูจน์ชัดเจนทุกอย่างซึ่งเราได้เรื่องพวกนี้มาจากสำนวนของ แม่น้องแตงโม ถ้าแม่น้องแตงโมไม่ยกเลิกการเป็นทนายของนายเดชาแล้วนายทนายเดชาจำเป็นต้องส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยคืนมาให้แม่น้องแตงโมเราก็ยังมาไม่ถึงวันนี้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แม่น้องแตงโมก็รู้อยู่แล้วว่าลูกสาวตัวเองถูกฆ่าตาย และผมก็ฟันธงกับพี่น้องได้ว่าแตงโมถูกฆาตกรรมแน่นอนที่สุด ท่านผู้ชมครับ